เบื้องหลังการซื้อขายวังบูรพา วังที่เคยวิจิตรงดงามใหญ่โตหรูหราฟู่ฟ้าที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 5 วังแห่งนี้ถือว่าเป็นที่ชุมนุมของแขกบ้านแขกเมืองชั้น VIP Black Diamond List รวมทั้งเจ้านายชั้นสูง และเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ ต่างก็ได้เคยมาเยี่ยมเยือนที่วังบูรพาภิรมย์ เสียงเพลงและเสียงหัวเราะไม่เคยจางขาดหายไปจากวันนี้สักวันเดียว แต่ก็อนิจจา วังที่เคยเป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กลับต้องล่มสลายเสื่อมไป สาเหตุเพียงเพราะการแตกความสามัคคีของเหล่าพระทายาทนำมาซึ่งการเสียหายอย่างร้ายแรง จนไม่สามารถรักษาสมบัติของบรรพบุรุษไว้ได้ เทปนี้แอดมินได้อ้างอิงข้อมูลจากหนังสือ ชีวิตเหมือนฝัน ของคุณหญิงมณีสิริวรสาร ก่อนอื่น แอดมินอยากจะกล่าวถึงประวัติย่อๆของวังบูรพาภิรมย์สักหน่อย เมื่อต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย วังบูรพาภิรมย์เป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ที่รับมอบหมายให้เป็นผู้รักษาพระนครทางด้านตะวันออกนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้ใช้พื้นที่นี้สร้างวังขึ้น แล้วก็พระราชทานแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช ผู้ซึ่งเป็นพระอนุชาองค์เล็กร่วมพระราชชนนีเดียวกัน โดยมีสถาปนิกชาวอิตาเลียนที่เก่งและขยันมากๆคนหนึ่งเป็นผู้ออกแบบ สมัยนั้นวังบูรพานับว่าเป็นวังที่ไม่เคยหลับไหลเลย เพราะท่านเจ้าของวังทรงนิยมความสนุกสนานรื่นเริงทันสมัย จึงทรงจัดงานรื่นเริงอยู่เป็นนิจ มีทั้งวงดนตรีไทย มีทั้งวงดนตรีฝรั่งออเคสตรา จัดกันให้เสนาะเราะหู แถมตัววังเองก็ใหญ่โตหรูหรา มีทั้งห้องรับรอง ห้องทรงงาน ห้องบรรทม และห้องสันทนาการอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าวังบูรพาเริ่มเสื่อมถอยลง ก็หลังจากที่เจ้าฟ้าภาณุรังสีสิ้นไป พระทายาทได้ให้เช่าทำเป็นโรงเรียนการช่างสตรีอยู่พักหนึ่ง ชื่อว่าโรงเรียนภาณุทัศน์ แต่ต่อมาก็อยู่ได้ไม่นาน โรงเรียนภาณุทัศน์ก็ได้ปิดตัวลงไป ต่อมาพระทายาทก็ให้ใช้วังเนี้ยเป็นโรงเรียนพาณิชยการในกระทรวงศึกษา แต่ต่อมาปีพุทธศักราช 2495 ก็ได้มีการขายวังขึ้น เพื่อไปทำการจัดสรรมรดกและก็ปันส่วนให้กับทายาททุกคน และนี่เองคือจุดกำเนิดของเงินมหาศาล และความขัดแย้งในหมู่พระทายาทที่ยากจะสมานได้ เรามาดูกันก่อนสิคะว่า พระทายาทของสมเด็จวังบูรพานั้นมีกี่พระองค์และเป็นผู้ใดบ้าง สมเด็จวังบูรพาท่านก็มีพระโอรสและพระธิดาที่เกิดจากหม่อมเอกอยู่หลายพระองค์ และก็ยังมีหม่อมเล็กๆอยู่หลายพระองค์เช่นกัน หม่อมเอกของพระองค์ก็คือ หม่อมแม้นภานุพันธ์ณอยุธยา หม่อมแม้นได้ให้กำเนิดพระโอรสและพระธิดาถวาย3พระองค์ด้วยกัน พระโอรสองค์แรกก็คือ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพงศ์พิริยเดช องค์ที่สอง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริวงศ์วัฒนเดช และองค์สุดท้อง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล ตัวหม่อมแม้นชายาเอกท่านเนี่ยถึงแก่อนิจกรรมตั้งแต่ยังสาว เช่นเดียวกับพระโอรส พระองค์เจ้าสิริวงศ์วัฒนเดชที่สิ้นตั้งแต่สมัยยังหนุ่มตอนอายุแค่ 20 พรรษา ทำให้พระองค์เจ้าสิริวงศ์ไม่มีทายาทสืบมา ส่วนพระองค์เจ้าภานุพงศ์และพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลนั้น ก็สิ้นไปตั้งแต่ปี 2477 แต่ว่ายังดีที่มีทายาทสืบต่อมา ดังนั้นพระทายาทสองสายแรกจึงเป็นทายาทสายพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคล และทายาทสายกรมหมื่นภานุพงศ์พิริยเดช ส่วนทายาทที่เกิดจากหม่อมรองลงมาก็มีอยู่5พระองค์ด้วยกัน ประกอบไปด้วย พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารำไพประภา พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภัสสรวงศ์ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้านรเศรษฐสุริยรัตน์ และพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส สำหรับพระองค์เจ้านรเศรษฐ์นั้น พระองค์ทรงพิการตั้งแต่ยังเด็ก จึงทรงเป็นใบ้รับสั่งอะไรไม่ได้ แต่ก็สามารถที่จะเป็นพระทายาทอยู่นะคะ พระองค์อาภัสจึงได้มีฐานะเป็นพระองค์โตที่สุดของตระกูล และก็อยู่ในฐานะผู้จัดการมรดกด้วย มรดกจึงได้ถูกแบ่งออกเป็น7ส่วนด้วยกันตามชื่อทายาททุกคน ในส่วนทรัพย์สินทั่วไป เช่นเพชรนิลจินดา เครื่องลายครามพระสถานต่างๆ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในวังบูรพา มันก็ง่ายต่อการแบ่งสรรปันส่วน เพราะสามารถแยกออกเป็น 7 กอง และมูลค่าต่อกองก็แบ่งเท่าๆกัน และใช้วิธีจับฉลาก แต่พอมาถึงพูดเรื่องที่ดิน ซึ่งก็เป็นเรื่องยุ่งยากมาก เพราะว่ามีที่ดินอยู่หลายๆที่ รวมถึงที่ดินในวังบูรพาด้วย ยกตัวอย่างเช่น ที่ดินแปลงใหญ่ที่ตั้งของวังบูรพากว่า 15 ไร่ ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง และยังมีเลือกสวนไร่นา ห้องแถวต่างๆ ซึ่งการจะแบ่งที่เหล่านี้นับว่าทำได้ยากมาก ปัญหาในการแบ่งมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์จึงได้เกิดอุบัติขึ้น การจะแบ่งที่ดินและสิ่งก่อสร้างออกเป็น 7 ส่วนให้มีมูลค่าเท่าๆกัน ปกติก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว แถมยังมีอุปสรรคบิ๊กแบงอีกอย่างก็คือ การที่พระองค์เจ้าพีระได้ขายกรรมสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของพระองค์ ให้คุณหญิงศิลป์ภักดีนรเศรษฐ์ภรรยาม่ายของนายเลิศภักดีนรเศรษฐ์ไปนั้น คุณหญิงมีสิทธิ์เท่าเทียมกับพระทายาทคนอื่นๆในกองมรดก จึงเป็นเหตุให้การจัดสรรแบ่งที่ดินดำเนินไปอย่างล่าช้า แถมคุณหญิงก็ยังได้แต่งตั้งหลวงประกอบเป็นผู้แทนในการประชุมตกลงกับพระทายาทคนอื่นๆในทุกครั้ง คุณหลวงประกอบผู้นี้เป็นคนที่มีไหวพริบเฉลียวฉลาดและรอบคอบมาก เป็นผู้เก่งในด้านการเจรจา พร้อมทั้งรักษาผลประโยชน์ให้แก่คุณหญิงศิลป์ชนิดที่ไม่เห็นแก่หน้าใคร การประชุมเพื่อแบ่งมรดกที่ดินจึงมีข้อติดขัดอยู่มาก มักจะมีการโต้เถียงในผลประโยชน์อยู่บ่อยครั้ง จนใช้เวลาเกือบถึง 4 ปีถึงจะพอลงตัว ทำให้พระทายาทคนอื่นๆไม่พอใจพระองค์พีระเป็นอย่างมาก ทรงกริ้วและทรงโทษพระองค์เจ้าพีระว่าเป็นสาเหตุให้สูญเสียกรรมสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของราชตระกูลให้กับครอบครัวภักดีนรเศรษฐ์ซึ่งเป็นคนนอก ทำให้การเจรจาตกลงไปอย่างช้าสุดๆ แล้วคุณหญิงศิลป์คือใครเหรอคะ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัย คุณหญิงศิลป์ภักดีนรเศรษฐ์ท่านเป็นมารดาของท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริ ผู้ก่อตั้งโรงแรมปาร์คนายเลิศ ที่มีเนื้อที่ยิ่งใหญ่อลังการอยู่ใจกลางเมืองกทมไงล่ะคะเธอ ที่ดินอยู่ใจกลางใกล้ๆเซ็นทรัลชิดลม อยู่ใกล้ๆ BTS เพลินจิตหลายสิบกว่าไร่ ส่วนพระองค์เจ้าพีระแม้จะได้สมบัติก้อนโตไป แต่บั้นปลายท่านก็ทรงมีฐานะอยู่อย่างลำบากข้นแค้น ทรงล้มเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายกลางกรุงลอนดอน โดยไม่มีผู้ใดรู้ว่าเป็นใคร กว่าจะสืบรู้ว่าเป็นเจ้าก็ป่าเข้าไปหลายสัปดาห์แล้ว แต่กลับมาที่กองมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ พระทายาทก็พยายามประนีประนอมกัน นำโดยพระองค์หญิงรำไพ ทรงเสนอว่าให้มีการจัดวังบูรพาเป็นทรัพย์สินกองกลาง เพื่อทำผลประโยชน์ออกมาแบ่งกัน เพื่อที่จะไม่ต้องขายวังของพระบิดา แต่ก็ไม่สามารถจะทำได้ จึงต้องออกเป็นบทสรุปที่ว่าให้ขายอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเสีย ให้ขายที่ดินของวังบูรพา ในตอนนั้นคุณหญิงได้บันทึกอย่างละเอียดว่ามีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งประมูลไปในราคา 10 ล้านบาท แต่ว่าแอดมินขอแทรกข้อเท็จจริงตรงนี้หน่อยนะคะ ความจริงแล้วคนที่มาซื้อวังบูรพาไปไม่ใช่พ่อค้าจีนอะไรหรอก คนคนนั้นก็คือนายโอสถโกสินทร์บุตรชายพระยุติชาญดำรงเวช นายโอสถโกสินทร์เคยเขียนจดหมายอธิบายเรื่องการซื้อขายวังบูรพาอย่างละเอียดว่า ตัวคุณโอสถเองไม่ใช่พ่อค้าจีนดังกล่าวอย่างเช่นที่คุณหญิงเขียน ตอนที่ไปซื้อนายโอสถก็ได้ติดต่อกับพระองค์อาภัสโดยตรง และเป็นผู้เดียวที่ไปติดต่อพร้อมกับได้เข้าเฝ้าเจ้านายถึง3พระองค์ด้วยกัน ก็คือพระองค์เจ้าหญิงเฉลิมเขต พระองค์อาภัสและพระองค์รำไพ ส่วนตระกูลโกสินทร์แม้จะไม่สูงศักดิ์แต่ก็นับว่าเป็นคนไทยที่อยู่ในวงราชการมาตั้งแต่สมัยปู่ และก็ยังเป็นไทยแท้ ไม่ใช่พ่อค้าจีนอย่างที่คุณหญิงกล่าวอ้าง ส่วนคุณโอสถเองก็รับราชการเป็นผู้พิพากษา แล้วต่อมาก็ลาออกไปเรียนอังกฤษ แล้วก็กลับเข้ามารับราชการเป็นครั้งที่สอง ตัวคุณโอสถเองก็เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม ในจดหมายคุณโกสินทร์ได้อธิบายการซื้อวังอย่างละเอียดยิบยิบยิบว่า ระยะแรกก็ได้ตกลงกับพระองค์อาภัสว่าจะซื้อวันรุ่งขึ้นจะไปโอนเลย แต่ท่านบอกมาว่ามีพวกธนาคารยื่นหนังสือมาขอซื้อเข้ามาจะทำอย่างไร คุณโกสินทร์ก็ทูลกลับไปว่าควรจะให้ประมูลราคากัน และนัดอีก3วันให้ประมูล คุณโกสินทร์ให้ราคา 12,200,000 แล้วก็เป็นฝ่ายชนะ และก็เป็นผู้เดียวที่มาประมูลด้วยนะคะ ท่านยังจำได้ว่าเขียนเช็ค7ฉบับในวันโอน โดยขอให้ผู้ขายจดพระนามมาให้ ยังรำลึกอีกว่าจ่ายให้คุณหญิงมณีฉบับหนึ่ง จากสมุดบันทึกยอดเงินเช็คใบละ 1,717,142 บาท เมื่อเขียนไป6ใบ ยังต้องทูลถามว่ายังเหลือเศษสตางค์อีก5สตางค์จะเขียนให้ใครดี พระองค์อาภัสท่านก็ตอบมา คุณโกศินก็เลยเติมลงไป ทำให้มีเช็คใบหนึ่ง มูลค่ามากกว่าของทายาทองค์อื่นๆอยู่5สตางค์ ท่านผู้ฟังก็อาจจะสงสัยว่า เอ วังใหญ่โตใจกลางเมืองที่ดินเกือบ10กว่าไร่เช่นนี้ ทำไมขายได้แค่12ล้านกว่าๆ ท่านก็ต้องไปดูก่อนว่าเงินในสมัยรัชกาลที่8นั้นมีค่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราเทียบ1ล้านบาทในยุคนั้น ยุคสมัยนี้ก็ประมาณ200กว่าล้านในยุคปัจจุบันนะคะ ดังนั้น 12 ล้านบาทในสมัย100กว่าปีก่อน ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันก็ประมาณ 2,400 ล้าน พระทายาทรับไปคนละ1,700,000 กว่าๆ ก็หมายความว่าได้เงินไปเกือบ 340 ล้านบาทในค่าเงินปัจจุบัน ถือว่าเป็นเงินที่มากโขอยู่เลยค่ะ คุณหญิงมณียังเขียนอีกว่า มีการหัวประมูลขึ้น เพราะได้มีเจ้าอื่นๆมาร่วมประมูล รวมทั้งนายโอสถก็มาด้วย แต่ภายหลังทราบว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยได้รับสินบนจากพ่อค้าจีนหรือว่านายโอสถจึงได้ถอนตัวไป นายโอสถจึงชนะประมูลคนเดียวชนะเลิศไปเลย เรื่องที่คุณหญิงเขียนเรื่องการหัวประมูลเนี่ย นายโอสถได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่า ข้อความนี้ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน เขียนแล้วผมจะโกรธมาก เพราะเป็นการดูหมิ่นกันโดยตรง เป็นทำนองว่าผมใช้กลโกงในการซื้อที่แปลงนี้ แต่ผมอภัยให้ เพราะผู้เขียนไม่รู้เรื่องจริง และเวลานั้นผู้เขียนได้หย่าขาดจากพระองค์อาภัสไปแล้ว และงานครั้งนี้พระองค์อาภัสก็ทรงจัดการแต่เพียงผู้เดียว พวกเขียนจึงไม่รู้ข้อเท็จจริง และวังบูรพาระยะนั้นก็มีแต่ต้นไม้ขึ้นรกไม่ต่างจากป่า ตอนขายได้ทุกคนก็ต่างดีใจ ได้เงินถึง 12 ล้าน ซึ่งเงิน 12 ล้านในสมัยนั้นหาไม่ได้ง่ายนัก ถ้าหาได้จริง วังบูรพาคงถูกขายไปก่อนหน้านี้แล้ว หนังสือของคุณหญิงยังขยายความอีกว่า ใต้วังบูรพามีไม้สักหลายร้อยต้น ทำกำไรให้ผู้ซื้อเป็นอย่างยิ่ง คุณโอสถก็ชี้แจงอีกว่า ความจริงเป็นเพียงแค่ข่าวลือ หามีไม้สักแม้แต่ท่อนเดียวไม่ ยิ่งอ่านในหนังสือประวัติการสร้างวังแล้ว ผู้สร้างเป็นนายช่างอิตาลี เขาใช้ไม้สักก็จริง แต่ว่าปักเสียบลงไปในดินแทนเสาเข็ม จึงไม่ได้มีท่อนซุงไม้สักวางไว้ให้ใช้เลย และส่วนคำบอกที่ว่ามีหินอ่อน เอาไปใช้ขายได้หลายสตางค์ หินอ่อนนั้นก็มีจริง แต่เป็นรอยสึกหมดแล้ว ใช้ทำอะไรก็ไม่ได้ จึงให้ผู้รับเหมามาซื้อไป เข้าใจว่าเขาเอาไปบดทำหินขัด คุณหญิงมณียังเขียนต่ออีกว่า สิงโตคู่หน้าวังบูรพา นายโอสถก็ได้ขายต่อให้กับพ่อค้าชาวจีน เรื่องนี้ก็ไม่จริงไม่จริงเช่นกัน เพราะในหนังสือสัญญาขายวังได้ระบุชัดเจนว่า สิงโตคู่นั้นไม่ขาย เมื่อซื้อวังแล้ว ท่านทายาทไม่ให้อนุญาตเอาสิงโตไปด้วย แต่ว่าหลังจากที่โอนไปแล้ว ท่านทายาทก็ไม่มาเอาสิงโตไปสักที จนคุณโอสถต้องทูลท่านให้มาเอาไปสักเถิด ท่านก็เลยขอร้องว่าช่วยจัดไปส่งหน่อยได้ไหมพ่อคุณ คุณโอสถจึงได้ให้คนมาขนไปส่งถึงที่วังพระองค์นรเศรษฐ์ วันที่ 9 ตุลา 2530 คุณหญิงมณีได้เขียนจดหมายมาขออภัยผม แล้วก็ชี้แจงว่าการที่ท่านเขียนเกี่ยวกับเรื่องคุณโอสถไปนั้น ก็เขียนตามที่ได้ยินมา จึงมีโอกาสผิดและคลาดเคลื่อนได้ ในจดหมายยังเขียนต่อไปว่า ได้มีพระทายาทบางพระองค์ที่บ่นเสียดายว่าไม่น่าขายวังบูรพาเลย แต่ดิฉันก็ได้เขียนในหนังสือว่าสำหรับส่วนตัวของดิฉันไม่เคยนึกเสียดาย เพราะทราบแต่ก่อนว่าไม่มีพระทายาทองค์ใดคิดทำการค้า แล้วก็ไม่สมานสามัคคีกันด้วย จึงจะไม่มีวันที่จะจัดการเรื่องวังบูรพาได้สำเร็จ จำนวนเงินที่ได้รับจากคุณโอสถเป็นจำนวนเงินสูงมากในสมัยนั้น ไม่ใช่ธรรมดาเลย จึงรู้สึกว่าทุกคนโชคดีแล้วที่ได้รับเงินก้อนไป ถ้าหากมีการพิมพ์ครั้งที่สองเมื่อไหร่ ดิฉันจะได้จัดการเขียนเพิ่มเติมข้อความที่คุณโอสถกล่าวมาให้ทราบกันทั่วหน้า แต่ว่าหนังสือชีวิตเหมือนฝันก็ได้มีการพิมพ์ครั้งที่สองเพิ่มนะคะ แต่คุณหญิงมณีก็ไม่ได้เอาเรื่องที่คุณโอสถโต้แย้งใส่ลงไปในหนังสือด้วย อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่แอดมินเห็นนะคะ มาถึงจุดนี้ท่านผู้ฟังอาจจะงงว่าคุณหญิงมณีนี่เป็นผู้ใดเหรอคะ เหตุใดเป็นสามัญชนแล้วจึงได้ส่วนแบ่งจากการขายวังนี้ ก่อนอื่น คุณหญิงมณีสิริวรสาร ท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงไฮโซมาแต่ช้านาน เป็นเจ้าของอาคารมณียา เจ้าของโรงแรมเรเนซองส์ตรงเพลินจิต แล้วก็มีที่ดินร่ำรวยอยู่มาก คุณหญิงมณี นามเดิมก็คือนางสาวมณีสกุลบุญนาค เป็นบุตรสาวของพระยาราชานุปพันธ์ กับสตรีชาวอังกฤษนามว่าดอริสวินดัม การเจอกันของทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็น Talk of the Town มาก เพราะได้สร้างความอับอายมัวหมองในหมู่ราชการ เพราะในขณะนั้น พระยาราชานุปพันธ์ถือว่าเป็นทูตใหญ่ในอังกฤษจากเมืองไทย แล้วก็สมรสกับหม่อมราชวงศ์ทิ้ง ฉัตรกุล และยังมีทายาทกันด้วย ส่วนแหม่มอังกฤษเป็นเด็กสาวเพิ่งจะอายุ 19 ก็มาพบกันแหมกับท่านเจ้าคุณ ซึ่งตอนนั้นท่านเจ้าคุณก็มีอายุมากกว่าเธอเกือบ2รอบ ท่านเจ้าคุณหลงไหลในความสาวความสวยของเด็กสาวนี้มาก ถึงกับส่งให้หม่อมราชวงศ์ทิ้งภรรยาเอกและลูกชายให้กลับอยู่กรุงเทพไป เหมือนกับเป็นการหย่าขาดไปโดยปริยาย และท่านเจ้าคุณก็หนีไปแต่งงานกับเด็กสาวดอริสที่ฝรั่งเศส โดยที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมด้วย ความข้อนี้ทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณของรัชกาลที่ 5 พระองค์จึงได้สั่งปลดพระยาราชานุปพันธ์แบบฟ้าผ่าทันที การที่ท่านทูตกระทำตัวไม่เหมาะสม ทำให้ครอบครัวของท่านทูตต้องกลับมาเมืองไทย พอมาถึงเมืองไทยแล้วก็เริ่มขัดสนเงินทอง นางสาวมณีบุญนาคก็ต้องตกระกำลำบาก จนสอบชิงทุนได้ไปอยู่อังกฤษ และได้พบรักกับพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส และมีโอรสด้วยกัน2องค์ ประกอบไปด้วย หม่อมราชวงศ์เดชศักดิ์ และหม่อมราชวงศ์ธินศักดิ์ ภานุพันธ์ ชีวิตช่วงแรกๆก็อยู่กันอย่างสนุกสนานและรักกันดูดดื่ม แต่อนิจจา พระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสก็ได้สิ้นพระชนม์ไปขณะที่พระชนมายุเพิ่ง 25 ชันษาเท่านั้น แต่หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสวามีไม่นาน ยังไม่ถึง 3 ปี หม่อมมณีก็สมรสครั้งที่2อีกครั้ง คราวนี้สมรสกับพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภัสสรวงศ์ ผู้เป็นพระเชษฐาแท้ๆของพระองค์เจ้าจิรศักดิ์ ก็เอาง่ายๆว่าหม่อมมณีนั้นสมรสครั้งแรกกับองค์น้อง พระองค์น้องสิ้นไม่กี่ปีก็ไปสมรสกับองค์พี่ ก็นับว่าหม่อมสามารถคลายทุกข์คลายโศกจากการเสียสวามีองค์แรกได้อย่างรวดเร็วค่ะ พระองค์เจ้าอาพัฒน์และพระองค์เจ้าจิรศักดิ์ล้วนเป็นพระโอรสในสมเด็จวังบูรพา ทำให้หม่อมมณีจึงได้มีส่วนรับมรดกและเงินก้อนโตไปด้วย เพราะเป็นหม่อมของทั้งน้องและพี่ และทำไมตัวแอดมินถึงได้กล่าวว่าหนังสือชีวิตเหมือนฝันเขียนโดยคุณหญิงมณีสิริวรสาร นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่หม่อมมณีแต่งงานกับพระองค์อาพัฒน์ไม่กี่ปี ก็หย่าขาดจากกัน แล้วก็ไปสมรสกับนายแพทย์คนหนึ่ง สกุลสิริวรสาร จึงได้เปลี่ยนนามสกุลค่ะ